สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูเปิ้ลทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูเปิ้ลก็จะพาพวกเราทุกคนนะคะ ไปเรียนเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลจะพาไปรู้จักกับอสมการก่อนนะคะ ว่าอสมการเป็นอย่างไร เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสมการก่อน เราเคยเรียนเรื่องของสมการมาแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะว่าสมการคืออะไร อ้าวหลายๆคนอาจจะยังจำได้นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ สมการก็คือประโยคที่แสดงความสัมพันธ์นะคะ โดยใช้การเท่ากันนั่นเองใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองใช่ไหมคะเอาละเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสักสองตัวอย่างแล้วกันนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เอ ประโยคนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ เราจะมาเปลี่ยนจากประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ให้เป็นประโยคภาษาได้ว่ายังไงคะ อ่ะ ตรงๆตัวเลยก็ได้นะคะ ก็คือ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนั่นเองใช่ไหมคะ หรือผลบวกของ สี่กับสามเท่ากับเจ็ดก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ สองเอ็กซ์ ลบสามเท่ากับแปด เปลี่ยนเป็นประโยคภาษาได้ว่าอะไรคะ เอ๊ะ แล้ว x คืออะไร x ก็คือตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่า x คือจำนวนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจึงให้ x เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะ และ สองเอ็กซ์ ล่ะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นประโยคภาษาได้อย่างไร นั่นก็คือ สองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ เราได้ละ สองเอ็กซ์ ก็คือ สองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งลบสามเท่ากับแปด เท่านี้เองค่ะ เราก็ได้เป็นประโยคภาษาเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ประโยคภาษาของ สองเอ็กซ์ ลบสามเท่ากับแปด นั่นก็คือ สองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งลบสามเท่ากับแปด เท่านี้เองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาลองดูสมการอีกสักหนึ่งสมการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผลบวกของ สิบ กับ ห้า เท่ากับ สิบสอง เป็นสมการไหมคะนักเรียน เป็นสมการนะคะ เหตุผลที่เป็นสมการเพราะอะไรคะ เพราะว่ามีความสัมพันธ์โดยการเท่ากับอยู่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ เรามาลองเขียนให้เป็น ประโยคสัญลักษณ์ดูสิคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้แบบนี้นะคะ สิบ บวก ห้า เท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งพอเราพิจารณาไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าเป็นสมการจริงๆ แต่ว่าเป็นสมการที่เป็นยังไงคะ เป็นสมการที่เป็นเท็จนั่นเองนะคะ ค่ะ จากสมการเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผลบวกของ สิบ กับ ห้า เท่ากับ สิบสอง นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นสมการที่เป็นเท็จใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าประโยคเดิมเนี่ยค่ะ เราอยากจะทำให้ประโยคนี้มันเป็นจริงขึ้นมานักเรียนจะมีวิธีการยังไงคะ ที่จะทำให้ประโยคนี้เป็นจริง คิดออกไหมคะ ถ้าคิดไม่ออกนะคะครูเปิ้ลบอกเลยแล้วกันนะคะ จากผลบวกของ สิบ กับ ห้า เท่ากับ สิบสอง ครูเปิ้ลเปลี่ยนเลยค่ะ เป็น สิบ กับ ห้า ไม่เท่ากับ สิบสอง ไปเลยค่ะ ประโยคนี้เป็นจริงหรือยังคะ เป็นจริงแล้วใช่ไหมคะ แล้วมีประโยคอื่นหรือว่าคำพูดอื่นไหมคะ ที่จะทำให้ประโยคนี้เป็นจริงขึ้นมาอีกอะค่ะ คิดออกไหมคะ ถ้าคิดไม่ออกนะคะครูเปิ้ลขอบอกอีกหนึ่งอย่างเลยก็แล้วกันค่ะ นั่นก็คือผลบวกของ สิบ กับ ห้า มากกว่า สิบสอง เป็นยังไงคะ ประโยคนี้ก็เป็นจริงอีกเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์กันดูค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะจากประโยคเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ประโยคสัญลักษณ์ใหม่มาสองประโยคด้วยกันใช่ไหมคะ ประโยคแรกก็คือ สิบ บวก ห้า ไม่เท่ากับ สิบสอง ใช่ไหมคะ และอีกหนึ่งประโยคก็คือ สิบ บวก ห้า มากกว่า สิบสอง นักเรียนคะตอนนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องหมายเท่ากับแล้วใช่ไหมคะ แต่เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับกับเครื่องหมายมากกว่า และนักเรียนเคยเห็นเครื่องหมายอื่นๆนอกเหนือจากนี้ไหมคะ หลายๆคนคงจะเคยเห็นมาบ้างนะคะ เช่นเครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ พวกนี้นะคะที่พวกเราเคยเห็น ซึ่งถ้าประโยคสัญลักษณ์นะคะที่มีเครื่องหมายพวกนี้หรือแสดงความสัมพันธ์นะคะของการมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับหรือว่าไม่เท่ากับพวกนี้นะคะ เราจะไม่ได้เรียกว่าเป็นสมการแล้วค่ะ เราเรียกว่าเป็นอสมการนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะเมื่อสักครู่เราได้ทราบความหมายของอสมการไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเจ้าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยมันคืออะไรคะ เจ้าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ก็คืออสมการนะคะ ที่เป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงถึงความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากัน และมีตัวแปรเพียงแค่หนึ่งตัวค่ะ และตัวแปรนั้นนะคะ จะต้องมีดีกรีนะคะ หรือว่ามีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเท่านั้นด้วยค่ะ จึงจะเรียกว่าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันสักหน่อยนะคะมาดูที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะผลบวกของสามกับห้ามีค่าไม่เกินแปดค่ะ เอาละค่ะผลบวกคืออะไรคะผลบวกก็คือการบวกนั่นเองใช่ไหมคะเป็นการบวกระหว่างอะไรโจทย์บอกมาแล้วนั่นก็คือสามกับห้านั่นเองนะคะแล้วคำว่าไม่เกินหมายความว่ายังไงคะก็หมายความว่าต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะแล้วเท่ากับได้ไหมเท่ากับได้เพราะว่าเท่ากับก็คือการไม่เกินนั่นเองใช่ไหมคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือสามบวกห้าน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ มาดูข้อสองกันต่อเลยนะคะข้อสองค่ะผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดมากกว่ายี่สิบห้าค่ะเอาละค่ะผลต่างคืออะไรผลต่างก็คือการลบนั่นเองใช่ไหมคะเป็นผลต่างระหว่างอะไรล่ะจำนวนจำนวนหนึ่งคืออะไรเราไม่ทราบว่าจำนวนจำนวนนั้นคืออะไรเราจึงให้เป็นตัวแปรนะคะตัวแปรใดก็ได้ค่ะในที่นี้ครูขอเป็นตัวแปร x ก็แล้วกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดนะคะก็คือ x ลบเจ็ดนั่นเองค่ะมากกว่ายี่สิบห้าก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าได้เลยนะคะแล้วก็มากกว่ายี่สิบห้าค่ะเพราะฉะนั้นนะคะข้อที่สองเราจึงได้ประโยคสัญลักษณ์คือ x ลบเจ็ดมากกว่ายี่สิบห้านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สามเลยนะคะข้อที่สามค่ะผลบวกของสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกนะคะน้อยกว่ายี่สิบค่ะคำว่าผลบวกมาอีกแล้วผลบวกก็คือการบวกใช่ไหมคะการบวกระหว่างอะไรคะสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งคำว่าสามเท่าก็คือการคูณใช่ไหมคะสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่ทราบอีกแล้วก็ให้เป็นตัวแปรอีกแล้วในที่นี้ครูให้เป็นตัวแปร x กันแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สามคูณกับ x หรือ สามเอ็กซ์ นั่นเองค่ะบวกกับหกนะคะมีค่าน้อยกว่ายี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็จะได้ สามเอ็กซ์ บวกหกน้อยกว่ายี่สิบนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมและมีใบงานมาฝากเด็กๆทุกคนด้วยนะคะลองเข้าไปเล่นกันดูค่ะอันนี้เป็นลิงก์เกมนะคะและอันนี้เป็นลิงก์ของใบงานค่ะลองเข้าไปทำกันดูนะคะได้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมนำมาอวดคุณครูบ้างนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ WordWall และ Live Worksheet เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ทำให้คุณครูนะคะได้รับความสะดวกในการสร้างเกมและสร้างใบงานนะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะได้เรียนกันอย่างสนุกสนานนะคะและมีความสุขในการเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากเรื่องของอสมการไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในเรื่องของการหาคำตอบของอสมการค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ